คือเรารู้อยู่แล้วอะว่าครอบครัวเราอะ ไม่มีตังค์ ไม่มีทุน
เหนื่อยครับ แต่ว่าไม่ถอยครับเพราะถ้าจะถอยนี่ก็มองเห็นลูกอยู่
เพื่ออนาคตข้างหน้าเขาจะได้ ดีกว่าเรา
สะโพกมันกระแทกอะค่ะ แล้วกระดูกข้างในหัก ต้องใส่ซิลิโคน และต้องหัดเดินใหม่ มันเหมือน คนพิการนะฮะ
พอหันมาดูกระจกข้าง มันก็แบบว่าเขาไม่ใช่แล้วปล้นปล้น
ข้างในนี่ฟุ้งหมดเลยครับเศษกระจก แขนผมยังโดนโดนเศษกระจกครับทางบ้านอะรู้ข่าวเขาบอกออกเลยไม่ให้ทำแล้ว
คน KTBGS เนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันก็เยอะนะ สามีภรรยาลูกหลานมันเลยทำให้ความเป็นอยู่ของพนักงานที่นี่หรือว่าบุคลากรที่นี่เนี่ยอยู่กันแบบพี่แบบน้อง
บริษัททำให้เราขนาดนี้แล้วเราต้องตอบแทนบริษัทครับผม
องค์กร happy สังคมประเทศชาติก็ดี